ละครสั้นเรื่อง แม่ขี้ลืมจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยค่ะ อุ๊ย ตายแล้ว วันนี้ข้าวเหนียวมะม่วงต้องไปโรงเรียน นี่มันกี่โมงแล้วเนี่ย เดี๋ยว 8 โมงแล้ว ตายแล้ว อุ๊ยตาย ลูกฉันจะตื่นสายไม่ได้ ไปปลุกลูกก่อน ใส่เกียร์ speed ไปเลยข้าวเหนียวมะม่วงตื่นหรือยังเนี่ยลูก โอ้ยสมอง ข้าวเหนียวมะม่วง ลูกตื่นยังเนี่ย โอ้ยใครมาเอะอะโวยวายแต่เช้าเนี่ย โอ้ย เอ้าแม่คะ มาทำไมเหรอคะ มาตามถึงห้องหนูเลย ยังจะมาถามอีกไปเลยไป ไปอาบน้ำวันนี้ลูกไปโรงเรียนไงจำไม่ได้เหรอ อะไรอะ อะไรเนี่ย วันนี้วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ วันอาทิตย์นะเนี่ยแม่เป็นอะไร ยังจะมาวิ่งเล่นอยู่ไปอาบน้ำเลยไป อะไรคะแม่วันนี้วันอาทิตย์ วันอังคาร เอาแม่วันนี้วันอาทิตย์หนูจำได้นะคะแม่ อะไรเนี่ยลูก แม่สมองดีนะ แม่คะ ไม่ต้องไปพูดอะไรทางนั้นไป เดี๋ยวแม่จะทำโทษนะไม่งั้นอะ ก็ได้ค่ะแม่ไป อะไรของแม่เนี่ย วันนี้ยังไม่ได้ไปโรงเรียนเลยนะ เอาไปยืนทำอะไรอยู่น่ะแม่มีตาตรงเส้นผมนะขอโทษค่ะแม่ อาบอย่างนี้เลยละกัน อะไรนี่ แม่ฉัน ขี้ลืมเหรอ แม่ลืมหรือแม่สมองเบลอเนี่ย เฮ้ย เสร็จแล้วไปเปลี่ยนชุดด่วนเลย ค่ะ ไปเอาชุดห้องนู้นอีกโอ้ยสมอง โอ้ยทำไมฉันวิ่งช้าได้ขนาดนี้เนี่ยไปโอ๊ย แม่ฉันเป็นอะไรมากไหมเนี่ย รีบเปลี่ยนชุดก่อนดีกว่า เสร็จแล้วไปหาแม่ก่อน จะ9 โมงแล้วไม่ต้องไปหรอกแล้วก็วันนี้ก็ไม่ใช่วันไปโรงเรียนด้วย วันหยุด มาแล้วค่ะแม่ ฮัลโหลยังไม่ออกมาอีกเข้าไปตากแอร์อีกเหรอ แม่หนูมาแล้วปะ อะไรคะแม่หนูขอพูดอีกครั้งหนึ่งว่าวันนี้ไม่ใช่วันไปโรงเรียน โอ้ยเดี๋ยวคุณครูก็เช็คชื่อว่า สมศรีคนสวยยังไม่มาอีก โอ้แม่วันนี้วันหยุดจริงๆนะคะไม่ต้องมาพูด9 โมงแล้วเห็นไหมเดี๋ยวแม่ไปส่ง ไปไปไป โอ้ย ลูกก็ตัวเตี้ยมากเลย แม่บูลลี่อ่ะ โอ้ยแม่เดินชนเลยเห็นไหม หนูไม่เกี่ยว หนูไม่ผิดด้วย เอา ไปไปวันนี้เอารถธรรมดาไปละกันนะ รถสปอร์ตซ่อมอยู่แม่ขี่ไปชน แม่นี่ ขี่ไม่ระมัดระวังเลยนะคะ ก็แม่ขี่ไม่เป็นเท่าไหร่วาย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 โอ้แม่ แค่ขี่มาส่งหนูเนี่ยว้าย โอ้โอ้โอ้ตายตาย เอ้าใครมานั่นน่ะเดี๋ยวลงไปดูสิ จอดรถไว้ตรงนี้แหละลูกลงมาลงมาลงมาเร็ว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 เดี๋ยวแม่อุ้มไปเลย คุณครับ ว่าไงคะผอ.พาน้องมาทำอะไรเหรอครับ มาส่งโรงเรียนไงคะผอ.สมองเบลอเหรอคะ แต่วันนี้วันหยุดนะครับ วันอาทิตย์ ไม่จริงค่ะ ไม่มีใครมาทำงานเลยนะครับ อ้าวแล้วผอ.มาทำอะไรคะ ผมมาเดินตรวจตระเวนครับวันนี้เวรผม เดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่ดูปฏิทินก่อนนะลูก อุ๊ยเอ้ยตายแล้ว จริงด้วยค่ะ ขอโทษนะคะ ที่มารบกวนไปเดินต่อเลยค่ะ โชคดีครับ ค่ะค่ะ อะไรของเขาวะเนี่ย เห็นไหมแม่หนูบอกแล้ว โอ้ยเห็นไหมแม่ปลุกหนูมาแต่เช้าเลยนะ โอ้ยแม่ขอโทษแม่ขอโทษ เฮ้ยป้าเอ๊ะเมื่อกี้แม่พูดว่าอะไรนะลูก ฮะแม่แค่นี้แม่ก็จำไม่ได้หรอคะ แม่พูดว่าขอโทษ แม่ยังไม่ได้พูด อะไรเนี่ยแม่ จะมาทำอะไรร้านนี้ ไม่รู้ค่ะแม่ขี่มาเองอ๋อจำได้แล้วแม่บอกแม่อยากกินราเมง โอ้อะไรนะเมื่อกี้แม่ลืมแล้วว่าแม่จะทำอะไร อ๋อแม่จะกลับบ้าน อะไรเนี่ยแม่ไหนแม่บอกแม่จะกินราเมง แม่ยังไม่ได้พูดอย่ามั่วอย่ามั่วไปไปไปเฮ้ยแม่เลยบ้าน บ้านเราอยู่นี่ นี่นี่นี่โอ๊ยแม่มาทำอะไรที่นี่นะลูก แม่มาอะไรเนี่ยแม่บอกว่าบ้านเราอยู่นี่ไงหนูก็บอกว่าบ้านเราอยู่ตรงนี้ ไปลงลงลงไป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  ลูกพาแม่มาอะไรที่นี่ แม่ขับมาเองค่ะ แม่บอกว่าแม่จะไปกินข้าว โอ้ยลูกนี่ไม่รู้เรื่องเลย โอ้ยมาเดินอะไรเนี่ย กินข้าวดีกว่า ในที่สุดแม่ฉันก็จำได้สักทีนะว่าตัวเองพูดว่าอะไร อะไรนะลูก ลูกพูดว่าอะไรนะ เปล่าค่ะ กินกินกิน กินอะไรดีนะ กินข้าว กินข้าว กินนี่ดีกว่า อุ๊ย ข้าวของฉันชีสเค้ก อุ๊ย ไม่อร่อยเลย อุ๊ย อันนี้อะไรเนี่ย นี่มัน สับปะรดดองไข่เค็มนี่นะ อุ๊ย อร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะ แม่ค่ะ หนูขอกลับบ้านก่อนนะคะ ไปไหนอะลูก นี่แม่หูหนวกแล้วขี้ลืมเนี่ย ไปดีกว่า น่ากลัวชะมัดเลยแม่ฉัน เดี๋ยวสักพักน่าจะเอาฉันไปปล่อยป่าแล้วนะเนี่ย ไปดีกว่า เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บมั่ว เอ้าไหนลูกบอกว่าลูกจะไปสวนสนุก ตามนั้น ตามแม่พูดไปก่อนแล้วกัน ค่ะค่ะ ไม่ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บมั่ว